บทที่ 1791 พลังสังหารของผู้อาวุโสตงแข็งแกร่งเกินไปและความเร็วของเขาเร็วมากแต่นอกเหนือจากนั้นไม่มีอะไรที่ควรกล่าวถึงอีก อาจกล่าวได้ว่านอกเหนือจากนี้ผู้อาวุโสดงก็ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ผู้อาวุโสไซแตกต่างเธอยังเด็กและกลไกร่างกายของเธอยังไม่ลื่นไถลทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อความเร็วของเธอเร็วมากรองจากพี่ด้งพลังสังหารของเธอยังรุนแรงมากอีกด้วยรองจากพี่ต๋องเท่านั้น แม้ว่าสองคนนี้ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นแต่ผู้อาวุโสไซเป็นผู้อาวุโสที่อ่อนแอกว่าผู้อาวุโสดงแต่ในการต่อสู้จริงผู้อาวุโสตงอาจไม่สามารถเอาชนะผู้อาวุโสซีได้ ท้ายที่สุดผู้อาวุโสไซแข็งแกร่งกว่าผู้อาวุโสดงในแง่อื่นๆในช่วงเวลาสั้นๆผู้อาวุโสไซอาจไม่สามารถเปรียบเทียบกับผู้อาวุโสตะวันออกได้ แต่ถ้าเป็นการต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายจริงๆเอนเดอร์ดงจะไม่ชนะเมื่อเขาขว้างขวานทั้งสามจากนั้นคุณสามารถรอความตายได้เท่านั้นไม่ขออะไร ตอนนี้คุณกำลังจะตายคุณกล้าดียังไงมาเล็งปืนไปที่หน้าผากของ LAO ดงฉันคิดว่าคุณกำลังมองหาความตาย เธอก้าวไปข้างหน้าและปรากฏตัวต่อหน้าไทลองเช่น ในขณะนั้นเถี่ยหลงเฉินรู้สึกว่าชีวิตของเขากำลังจะจบลงแต่ในขณะนี้เสียงปืนดังกึกก้องระหว่างสวรรค์และโลกในชั่วพริบตาสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือเมื่อกระสุนโลหะแหลมคมพุ่งออกมา ผู้อาวุโสไซหลบโดยไม่คาดคิดราวกับคาดการล่วงหน้าหลบกระสุนโลหะและคลื่นความร้อนโดยตรงผ่านไปหลังจากที่ผู้อาวุโสไซตั้งตัวอยู่ในจุดนั้นอย่างสมบูรณ์ ทุกคนในกลุ่มผู้ฟังก็ตกตะลึงทุกคนหยุดนิ่งอยู่กับที่มองดูผู้อาวุโสไซอย่างโง่เขลา ปฏิกิริยาของผู้อาวุโสไซไม่เร็วไปหรือรู้สึกเหมือนเกินขีดจำกัดของมนุษย์โดยสิ้นเชิงเขายังสามารถหลบหลีกสิ่งต่างๆเช่นกระสุนปืนสไนเปอร์ได้ด้วยหรือใครบางคนตกตะลึง ใช่สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือเธอดูเหมือนมีตาที่สามไม่ว่ามุมนั้นจะดูเกินจริงและแปลกประหลาดแค่ไหนตราบใดที่คุณยิงกระสุนใส่เธอเธอก็จะหลบได้อย่างแน่นอนใช่ ดังนั้นดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของผู้อาวุโสไซนั้นไม่เหมือนใครจริงๆไม่มีใครสามารถเอาชนะเธอได้บางทีผู้อาวุโสดงอาจถึงจุดสูงสุดแต่ก็น่าเสียดายที่ผู้อาวุโสดงนั้นแก่เกินไปทุกคนเปลี่ยนสีด้วยความโกลาหล เมื่อมองไปที่ดวงตาของผู้อาวุโสไซพวกเขาทั้งหมดตกใจมากแต่เมื่อสายตาของทุกคนจับจ้องไปที่เจียงเฟิงมุมปากของทุกคนโค้งขึ้นด้วยความประชดประชันมันตลกมาก ในมุมมองของพวกเขาเจียงเฟิงกำลังเผชิญกับความตายเขาไม่มีพลังเลยแต่เขาก็ยังกล้าที่จะหยิ่งยโสและครอบงำที่นี่เขาคิดจริงๆหรือว่าไม่มีใครในโลกนี้รักษาเขาได้ คุณคิดว่าผู้อาวุโสไซกำลังจะมาหรือไม่พ่อหนุ่มมีใครอีกบ้างที่อยากช่วยคุณฉันอยากรู้ว่าใครสามารถช่วยคุณได้ในโลกนี้ผู้เฒ่าไซหัวเราะเถี่ยหลงเฉินตกตะลึงเขาหันศีรษะไปมองที่ที่โมหยุนฟานอยู่ แต่เขาเห็นอย่างชัดเจนว่าโมยุนฟานถูกคนอื่นขับไล่ออกไปแล้วฐานการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของบุคคลนั้นอยู่เหนือจุดสูงสุดของการเปลี่ยนแปลงพลังงานเกือบจะเหมือนกับผู้อาวุโสซี่ โมยุนฟานสู้และถอยดังนั้นเขาจึงไม่มีเวลาดูแลด้านนี้ผู้อาวุโสไซหัวเราะเสียงดังเอาล่ะคุณออกมาได้แล้วทันทีที่เธอพูดจบร่างหนึ่งก็ลงมาจากท้องฟ้าร่างหนึ่งเป็นเด็กสาวโลลิที่มีผมหางม้าแฝด สาวโลลิคนนี้ดูน่ารักและน่ารักแต่ดวงตาที่สวยงามคู่นั้นราวกับอเวจีมหานรกเพียงแค่มองไปที่มันทำให้ผู้คนเห็นภาพลวงตาของการถูกกลืนเข้าไปน่ากลัว เหล่านี้คือผู้อาวุโสทั้งสี่ของ Dragon Slaying Palace ซึ่งเป็นองค์กรลึกลับแห่งที่สองในโลกโพ้นทะเลพี่เหนือเมื่อผู้เฒ่าทั้งสามมารวมตัวกันผู้ที่ต้องการให้เจียงเฟิงตายโห่ร้องในทันที ในมุมมองของพวกเขาเจียงเฟิงไม่พอใจ Dragon Slaying Hall ซึ่งเป็นองค์กรที่ลึกลับเป็นอันดับสองในโลกโพ้นทะเลและตอนนี้ผู้อาวุโสทั้งสี่ของ Dragon Slaying Hall มารวมตัวกัน ไม่มีใครในท้องฟ้าและบนโลกสามารถช่วยเจียงเฟิงได้อีกต่อไปเจียงเฟิงเสร็จแล้วตาย ตอนที่ 1792 ในเวลาไม่ถึงนาทีผู้อาวุโสคนที่สี่ก็กลับมานั่นคือผู้อาวุโสหนานที่ออกไปไล่ล่าโมยูนฟานในตอนนี้หลังจากที่พี่แนนมาถึงที่เกิดเหตุ เสียงเชียร์ของผู้ชมก็ดังระลอกคลื่นเหลือเชื่อทุกคนที่ต้องการให้เจียงเฟิงเสียชีวิตต่างก็โห่ร้องและกระโดดด้วยความดีใจ จางเหิงตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมและเกือบจะกระโดดขึ้นเจียงเฟิงเจ้าขยะในที่สุดเจ้าก็กำลังจะตายแล้วฮ่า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 ข้าอยากเห็นว่าคราวนี้เจ้าจะหลบหนีได้อย่างไร จางคุณเย้ยหยันครั้งแล้วครั้งเล่า หนีเหรออะไรนะเกี่ยวกับเจียงเฟิงหรือไม่อัญญประกาศคู่แม้ว่าถังขยะจะเหยียบขี้สุนัขก็เป็นไปไม่ได้ที่จะหลบหนีและตอนนี้มีตาข่ายอยู่ที่นี่ ใช่แล้วคราวนี้ตระกูลคาเมดะซึ่งเป็นหัวหน้าตระกูลใหญ่ทั้งสี่ในตงอิงและสี่ตระกูลใหญ่ของ Dragon Slaying Hall ซึ่งเป็นองค์กรลึกลับแห่งที่สองในโลกโพ้นทะเลเมื่อมีผู้อาวุโสรวมตัวกัน มันเป็นไปไม่ได้ที่เจียงเฟิงจะอยู่รอดได้เจียงเฟิงขยะนี้สมควรตายมัน แปลกที่เขาไม่ตายนั่นแปลกเกินไป ทุกคนตื่นเต้นในมุมมองของพวกเขาตอนนี้เจียงเฟิงได้เข้าสู่การนับถอยหลังของชีวิตแล้ว ข้อแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือเมื่อมันจะตายนับประสาอะไรกับเจียงเฟิงขยะแม้แต่แมลงวันก็ไม่มีทางหนีรอดไปได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะหลบหนีตายคุณแน่ใจเหรอว่าฉันกำลังจะตายปากของเจียงเฟิงโค้งขึ้นเป็นท่าทางขี้เล่น ดูเหมือนเขาจะไม่เป็นอันตรายใดๆไม่กลัว อย่างไรก็ตามไม่ว่าข้างหน้าจะมีศัตรูกี่คนมันก็ดูเป็นเรื่องเล็กน้อยสำหรับเขา มังกรต่อสู้ 3,000 ตัวของคุณมีพลังมากอย่างแน่นอน แต่ในสายตาของปรมาจารย์หลายคนใน Dragon Slaying Hall ของเราคุณเป็นตัวอะไร ผู้อาวุโสไซเย้ยหยันและปรบมือ จากนั้นก็มีเสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว จากนั้นรถออฟโรดคันหนึ่งก็มาถึง หลังจากที่รถออฟโรดเหล่านี้หยุดลง ชายผู้แข็งแกร่งคนหนึ่งก็ก้าวลงมา ชายที่แข็งแกร่งเหล่านี้แต่ละคนมีทักษะเฉพาะตัว มีวิหารสูงและกำลังภายในที่แข็งแกร่ง ไม่มีใครอ่อนแอ อย่างน้อยในมุมมองของเจียงเฟิงแทบไม่มีผู้ชายที่แข็งแกร่งเหล่านี้ที่ลงจากรถออฟโรดเลย อ่อนแอกว่ากำลังภายในแม้แต่หลายคนก็ยังอยู่เหนือพลังงานครึ่งขั้น คุณรู้ไหมว่านี่คือฐานการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของคิงลอง แม้ว่าคิงลองจะอยู่ที่หัวจินเพียงครึ่งก้าวด้วยเหตุผลบางประการ แต่ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้าย การฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ของชิงหลงนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงครึ่งก้าว ไม่มีอะไรจะตำหนิสำหรับเรื่องนี้ ถ้าชิงหลงต้องต่อสู้กับคนเหล่านี้ตามลำพัง จะไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของชิงหลงได้ แต่เมื่อคนเหล่านี้มารวมตัวกัน ไม่ต้องพูดถึงพวกเขาหลายร้อยคน แม้แต่2หรือ3คนชิงหลงก็ทนไม่ได้ นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวเกี่ยวกับคนเหล่านี้ เป็นไปได้ไหมว่านี่คือกองทัพสังหารมังกรแห่งวังสังหารมังกรในตำนาน จู่ๆใครบางคนก็นึกขึ้นได้ ทุกคนต่างตกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดนั้น และดวงตาที่ประหลาดใจของพวกเขาก็จับจ้องไปที่ร่างของถูหลงจุน คล้ายกับเซินลองเว่ยแห่ง Palace Dragon Gate นอกจากนี้ยังมีกองทัพสังหารมังกรของ Dragon Slaying Hall เซินลองเว่ยเป็นกองกำลังติดอาวุธที่สร้างขึ้นโดย Palace Dragon Gate เพื่อปกป้องชีวิตและความปลอดภัยของ Dragon Lord เช่นเดียวกับองครักษ์ของราชวงศ์ตะวันออกโบราณ กองทัพสังหารมังกรในวังสังหารมังกรนั้นคล้ายกับหน่วยพิทักษ์มังกร แต่ปรากฏบ่อยกว่าในโลก โดยทั่วไปแล้วทุกคนถือว่า Dragon Slaying Army เป็นคำขาดของ Dragon Slaying Palace ถ้าเจ้ายังไม่ยอมจำนนเมื่อกองทัพสังหารมังกรมาถึง ข้าขอโทษด้วยครั้งต่อไปที่คุณจะพบจะไม่ใช่กระดูกสันหลังของ Dragon Slaying Hall สิ่งที่ทักทายคุณคือกองกำลังรบที่แข็งแกร่งที่สุดของ Dragon Slaying Hall กองกำลังรบที่แข็งแกร่งที่สุดเหล่านี้ แม้ว่าคุณจะมองไปที่โลกของศิลปะการต่อสู้ระดับโลก แต่ก็ขึ้นอยู่กับการมีอยู่จริงที่สุด กองทัพสังหารมังกรมีทั้งหมด100,000 นายครั้งนี้มากี่นาย ใครบางคนตกตะลึงทุกคนเริ่มคำนวณแต่ผลสุดท้ายคือ 3,000 พระเจ้าสมาชิกทุกคนของ Dragon Slaying Army ต้องมีความแข็งแกร่งอย่างน้อยครึ่งขั้น ทั้ง Dragon Slaying Palace มีนักสู้ระดับสุดยอดทั้งหมด 100,000 คนที่มีความแข็งแกร่งครึ่งขั้น และตอนนี้ 3,000 คนมาถึงแล้ว บางคนเป็นตกใจ ขีดล่าง ทุกคนอยู่ในความโกลาหลการมาถึงของกองทัพสังหารมังกร 3,000 ตัวยังทำให้สมดุลแห่งชัยชนะที่ยากจะสมดุลอย่างเป็นทางการ โค้งหักศอก ตอนที่ 1793 อาจกล่าวได้ว่าความสมดุลของชัยชนะในขณะนี้เอียงไปในทิศทางอื่นโดยสิ้นเชิง แม้ว่ามังกรสงคราม 3,000 ตัวจะสามารถเทียบเคียงกับจำนวนกองทัพสังหารมังกร 3,000 ตัวได้ แต่ในการต่อสู้จริงมันเป็นฝ่ายเดียวอย่างแน่นอน การต่อสู้ครั้งนี้จบลงแล้วเจียงเฟิงไม่มีความหวังแม้แต่น้อยที่จะพลิกสถานการณ์อีกต่อไป อย่างน้อยทุกคนในศาลเจ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครอบครัวโดงี้อิงคาเมดาและ Dragon Slaying Hall ก็คิดเช่นนั้นพวกเขามองไปที่เจียงเฟิงในสายตาเต็มไปด้วยการดูถูกเหยียดหยาม ไม่มีใครอยากจะมองเจียงเฟิงในสายตา ไก่เผ็ดเกินไปความปลอดภัยไม่ได้มีระดับเดียว เทียหลงเฉินมุ่งหน้ามาที่นี่เพื่อฉันฉันไม่ต้องการชีวิตของคนอื่นฉันต้องการชีวิตของคุณเท่านั้นผู้เฒ่าซีตะคอกอย่างเย็นชาคนอื่นๆต่างก็ตื่นเต้นเมื่อได้ยินคำพูดนั้น เทียหลงเฉินเป็นผู้บังคับบัญชาคนที่สองของมังกร 3,000 ตัวถ้าเขาตายที่นี่ก็เท่ากับเสียแขนให้เจียงเฟิงมากับฉันถอดหัวของเทียหลงเฉินออกใครบางคนในกองทัพสังหารมังกรหยุดดื่ม ทันใดนั้นทหารหลายคนของ Dragon Slayer Army ก็พุ่งไปข้างหน้าพยายามที่จะฆ่าไทลองเช่นทันที อย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้รอให้พวกเขารีบเร่งเทียเนียมาพร้อมกับพี่น้องจานลอง 3,000 คน ขวางทางพวกเขาโดยตรงออกไปจากที่นี่ถ้าเจ้าไม่อยากตาย เทียหนิวโกรธเขาและเทียหลงเฉินมีความสัมพันธ์ที่ยากจะต้านทานพวกเขาจะนั่งเฉยๆได้อย่างไร สายตาของพี่น้องจานลองอีก 3,000 คนก็น้ำตาไหลเช่นกันไทยลองเช่นเป็นหัวหน้าผู้สอนของพวกเขานั่นคือครูของพวกเขา หากพวกเขาเพิ่งเห็นอาจารย์ของพวกเขาถูกสังหารพวกเขายังมีคุณสมบัติที่จะถูกเรียกว่ามนุษย์หรือไม่ ดูเหมือนว่าคุณต้องการใช้แขนของตั๊กแตนตำข้าวเป็นเกวียนจริงๆถ้าเป็นเช่นนั้นให้ฉันนั่งไปด้วยผู้อาวุโสไซโบกมือกองทัพสังหารมังกรพุ่งเข้ามาในทันทีตั้งใจจะกลืนเทียนหนิวและมังกรอีก 3,000 ตัวโดยตรง ในขณะนี้เจียงเฟิงส่ายหัวของเขาเขาเดินเอามือไพโล่หลัง และสุดท้ายก็เดินนำหน้าทุกคนทหารของกองทัพสังหารมังกรก็ตกตะลึงเช่นกันทุกคนมองเขาด้วยความประหลาดใจผมไม่รู้ว่าในตำลึงเขาขายยาอะไร ผู้อาวุโสไซทำไมคุณและฉันไม่ทำข้อตกลงคุณช่วยฉันฆ่าสมาชิกทุกคนในตระกูลกิเชียนแล้วฉันจะอธิบายให้ชายชราของคุณฟังไม่ต้องกังวลฉันจะทำให้คุณพอใจอย่างแน่นอนมุมปากของเจียงเฟิง กระตุกอย่างติดตลกพูดเบาๆเถี่ยหลงเฉินตกตะลึงและมังกรสงคราม 3,000 ตัวก็ตกตะลึงเช่นกันความหมายคืออะไร ให้เขาอธิบายสามารถส่งมอบไทยลองเช่นได้หรือไม่มีเพียงเซี่ยวจานและขิ้นฉีองที่นอนอยู่บนพื้นและยังไม่ลุกขึ้นไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักดูเหมือนพวกเขาจะเดาอะไรบางอย่างในใจได้เป็นเพียงว่าพวกเขาไม่ได้พูด ธุรกิจกับฉันคุณมีค่าพอไหม เจ้าขยะเจ้าคิดว่าเจ้ามีอำนาจมากและหยิ่งผยองงั้นหรือ ไปลงนรกซะผู้เฒ่าซีโกรธจัดในขณะที่เธอพูดอย่างนั้นแม้ว่าเธอจะรู้ว่าเถี่ยหลงเฉินเป็นคนสุดท้ายที่ยิงคนคนนั้น แต่ผู้ยุยงแท้จริงแล้วคือเจียงเฟิงต่อหน้าเขาเธอจะคุยเรื่องธุรกิจกับเจียงเฟิงได้อย่างไร เขาต้องการเคลื่อนไหวโดยตรงตัดหัวเจียงเฟิงทันทีอย่างไรก็ตามในวินาทีถัดมาเสียงฮัมเบาฮัมเบาก็ดังมาจากระยะไกลที่จุดสูงสุดของฮัวจินเจ้าต้องการทำร้ายฝ่าบาทของข้าใช่หรือไม่ถอยไปสักพัก เสียงนั้นแผ่วลงและทุกคนก็หันไปมอง ฉันเห็นทูตเทพมังกรด้วยใบหน้าที่ผ่อนคลายและมีความสุขสวมชุดผ้าลินินเนื้อหยาบและมาพร้อมกับดาบกระดูกบนไหล่ของเขา